เป็นจังซี่ก็ได้ พี่ปื้สวัสดีครับ ทักทายยาม แดดล่มลมตกครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สวัสดีครับ นัดเลเซอร์ เอ้ย ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ นัดซีโอครับ วันนี้มาเว้าทักทายกันครับ เปิดค่าการมองเห็น สำหรับมื้อนี้ขอยืนเต็มโตนะครับ มื้อนี้กับบ่มีหยังหลายครับ ลงคลิป เน้นๆลงคลิปครับ ลงคลิปเน้นเสียงกระแส เน้นเสียงกระแสแล้วก็ไปเข้าคอมเมนต์กดไลค์ ของเพื่อนๆในเฟซครับ แล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์ครับ เพื่อนๆในเฟซครับ เพื่อใช้การเข้าถึงของเฮามีประสิทธิภาพ แล้วก็มีเพื่อนมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เล่ายอดวิวของเฮาก็สิได้ขึ้นจะได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แล้วก็สิได้เปิดค่าการมองเห็นของ เพจเฮาที่เฮาทำไว้มีการ เข้าถึงหลายๆอาจจะ คอมเมนต์บางที่ก็คอมเมนต์หลายก็บ่ดีครับคอมเมนต์หลายอาจจะถูก จำกัด เวลาก็ได้จำกัด เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงจนสิบสิบสองชั่วโมง จนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แล้วก็ นักๆไปอาจจะ หนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้ามือหกมือ อาจจะหกมือได้ครับ ตามประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดนะครับ แต่ก่อนพระท่านสร้างรายได้ได้ก็เลย มีประสบการณ์เรื่องนี้ครับ เพราะว่าไป แอดไปคอมเมนต์หลายกับบ่ดีครับ แล้วก็ค่อยไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องรีบ ไล่ตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไล่ตอบไล่แอดไปเรื่อยๆครับบ่ต้องทิม คอมเมนต์เจ้าของครับ เบิ่งคลิปเจ้าของ คอมเมนต์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ไล่ตอบครับ ประสิทธิภาพเฟซเฮา การสร้างรายได้ของเฮามันสิเพิ่มขึ้นครับ มันจะเปิดค่าการมองเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้ว่ามาเว้าหยังหลายครับ ก็ มาเน้นเสียงกระแสครับ คิดบ่ออกก็เต้นอย่างเดียวนะครับ ผมช่วงนี้ เต้นเท่านั้นแล้ว เป็นจังซี่ก็ได้ พี่ปื้โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณ เพื่อนๆครับ ที่มารับชม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนครับ มันมันมืดแล้วมันอาจกล้องแนมไม่เห็น สวัสดีครับ